มันมีข้อมูลที่ในแต่ละเรื่องเนี่ยที่บ่งบอก evidence ที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ อย่างเช่น เรื่องของแอลกอฮอล์เราก็พบเลยค่ะว่าช่วงเวลากลางคืนเนี่ยผู้ที่ ใช้แอลกอฮอล์หรือดื่มแล้วขับเนี่ยก็สูงกว่าเวลากลางวันค่อนข้างเยอะนะคะ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะที่เราพบในเวลากลางคืนนะคะในอุบัติเหตุที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่พบว่าดื่มแล้วขับในเวลากลางคืนนะคะรวมถึงเรื่องของความที่ไม่พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการชนกลางคืนก็เยอะกว่า ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์กลางวัน สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะนี่เป็นเรื่องของไม่มีความพยายามในจะหลีกเลี่ยงการชนเลยนะคะส่วนจะมีข้อมูลหนึ่งก็คือฝ่าฝืนกฎจราจรอันนี้เยอะมากกลางคืนเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยที่มีการฝ่าฝืนกฎจราจรนะคะก็จะเยอะกว่าในช่วงเวลากลางวันนะคะเพราะฉะนั้นกลางคืนเนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงกับอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ที่จะเกิดขึ้น รวมถึงอีกข้อมูลหนึ่งนะคะเรื่องของชนท้ายอันนี้เราเอาชนท้ายมาให้ดู ชนท้ายเวลากลาง กลางคืนเนี่ยจะเยอะกว่าเวลากลางวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นอุบัติเหตุที่มีผู้เสียชีวิตนะคะพอเรามาดูว่าชนกับรถอะไรกลางวันเนี่ยชนกับรถบรรทุกอยู่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่พอกลางคืนเนี่ยชนกับรถบรรทุกเนี่ยมากขึ้นอีกกลายเป็น สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยตั้งข้อคำถามที่ว่าทำไมตอนกลางคืนถึงชนท้ายรถบรรทุกเยอะ นะคะอันนี้มันก็มีมีสิ่งที่สามารถอธิบายได้มากมายนะคะก็ก็เป็นข้อค้นพบ ในการเปรียบเทียบในช่วงกลางวันและกลางคืน ต่อมาเป็นข้อมูลที่ทุกท่านอาจจะพออยากทราบว่า คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่เกิดอุบัติเหตุเหล่านี้เนี่ยมีใบขับขี่หรือเปล่า นะคะพบว่า สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่มีใบขับขี่ นะคะ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะตอนแรกเราเห็นแล้วเราก็เออโอ้เยอะมากเลยแสดงว่าโอ้ยตอนนี้เราอยู่บนถนนเนี่ย คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปอยู่บนถนนเนี่ยปรากฏว่าเราไม่รู้เลยว่าเขามีใบขับขี่หรือไม่มีใบขับขี่พอเกิดเหตุเนี่ยเราถึงทราบว่าโอ้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีใบขับขี่เยอะนะนะคะอันนี้ก็จะเยอะค่อนข้างเยอะที่ไม่มีใบขับขี่ในส่วนที่รถยนต์เนี่ยจะน้อยหน่อยส่วนใหญ่ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้ขับขี่รถยนต์เนี่ยก็ยังคงมีใบขับขี่อยู่นะคะ ทีนี้พอใบขับขี่เนี่ย เราอยากรู้ว่าในส่วนของคนที่เกิดเหตุแล้วมีใบขับขี่เนี่ยเขาได้ใบขับขี่มาจากไหนอะไรยังไงผ่านการอบรมมาก่อนหรือเปล่าผ่านการ การฝึกหัดขับขี่ที่ปลอดภัยมาก่อนหรือเปล่านะคะเราเลยเอาข้อมูลมาแยกดูส่วนใหญ่เนี่ยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ไม่เคยผ่านการอบรมใดๆมาก่อนไม่เคยมีการหัดฝึกขับขี่อย่างปลอดภัยมาก่อนส่วนใหญ่จะเป็นการฝึกด้วยตัวเองหรือฝึกจากคนในครอบครัวพ่อแม่สอนสมาชิกในครอบครัวสอนนะคะมีน้อยมากไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เคยผ่านการขับขี่ที่ปลอดภัยนะคะอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ น่าแปลกใจทั้งๆที่เราก็มี มี มีการสอนมีอะไรต่างๆนะคะตามโรงเรียนต่างๆแต่ปรากฏคนส่วนใหญ่เนี่ยค่ะที่ประสบอุบัติเหตุอะไม่เคยผ่านการเรียนการสอนอะไรพวกนี้มาก่อนเลยนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของอายุ ทุกท่านอาจจะทราบอพอทราบบ้างอยู่แล้วล่ะว่ากลุ่มที่เกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เยอะเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหน หลักๆเลยนะคะ ก็คือ เยาวชนเนี่ยแหละค่ะก็ก็ไม่ไม่แปลกไปตามที่คาดไว้สิบห้าคือต้องบอกว่าต่ำกว่ายี่สิบสี่ปีดีกว่าเพราะว่าน้อยกว่าสิบห้าเราก็ยังพบบ้างนะคะแต่ที่เน้นหลักๆคือช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีเนี่ย เยอะมากคือพันเคสเนี่ยเราไม่ได้เลือกอายุเราเก็บสุ่มเลยแต่ปรากฏว่าเราก็ยังได้เยาวชนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะที่สุดเลยคือเยาวชน เราเลยลองมาดูว่าเยาวชนเหล่านี้เนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาผิดพลาดทำความผิดพลาดด้านไหนนะคะก็มาแยกคล้ายๆกับสไลด์แรก ปรากฏปรากฏว่าส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการรับรู้เหมือนกันการคาดการณ์สถานการณ์ที่เขาไม่มีในเรื่องของทักษะพวกนี้แต่ที่เพิ่มขึ้นมา มากกว่า ผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปคือเรื่องของการควบคุมรถที่ผิดพลาด เรื่องนี้โผล่ขึ้นมาเยอะเลยค่ะสำหรับเยาวชนนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเยาวชนคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย ยังขาดทักษะหรือว่าขาดความรู้ในการควบคุมรถการใช้เบรก ต้องบอกไปเลยค่ะว่าเป็นเรื่องของการใช้เบรกคือเด็กไทยเนี่ยเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย เขายังควบคุมรถไม่ค่อยเอ่อถูกต้องนักนะคะการใช้เบรกทำไม่เป็นนะคะทำให้เวลาเกิดเหตุเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะคะดังนั้นเนี่ย เยาวชนเนี่ยเน้นเรื่องของการควบคุมรถนะคะดูว่าทักษะเหล่านี้ขาดค่อนข้างมากนะคะถ้าเทียบกับทักษะอื่นๆนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของ ผู้ขับขี่บ้างละการบาดเจ็บ ทุกท่านเวลาดูมาตรการการป้องกันอุบัติเหตุหรือว่าลดจำนวนคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เนี่ยทุกท่านจะบอกว่าสวมหมวกกันน็อกสิ สวมหมวกกันน็อก จริงๆแล้วช่วยไหม บอกได้เลยว่าช่วยนะคะจากโครงการนี้ โครงการนี้เราดูว่าส่วนใหญ่ใน กรณีของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย เกิดจากการบาดเจ็บที่ศีรษะมากน้อยแค่ไหนพบว่า สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นการบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วทำให้เสียชีวิตดังนั้นแสดงว่า หัวเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวที่บอบบางที่สุดถ้าเกิดรถชนเนี่ยมีการบาดเจ็บที่ ศีรษะหรือว่าหัวกระแทกเนี่ยโอกาสเสียชีวิตสูงมากนะคะอันนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ขับขี่ก็ตามหรือว่าเป็นผู้โดยสารก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าการบาดเจ็บที่ศีรษะเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตเนี่ยมากที่สุด เราเลยลองมาดูว่าเอ๊ะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาใส่หมวกกันน็อกกันไหมเขาใช้หมวกกันน็อกกันไหมนะคะในในพันเคสเนี่ย พบว่า ไม่สวมหมวกเนี่ยสูงถึงหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็คือยังคงไม่ได้สวมหมวกนะคะเป็นส่วนใหญ่นะดังนั้นเนี่ยเรื่องของมาตรการ การบังคับใช้กฎหมายการรณรงค์ให้ใช้หมวกกันน็อกเนี่ย ยังจำเป็นอยู่มากนะคะ บางท่านบอกว่าสวมหมวกกันน็อกแล้วช่วยจริงเหรอ จริงๆแล้วก็บอกได้ว่าช่วยแต่ต้องเป็นการสวมหมวกกันน็อกที่ถูกต้องด้วยนะคะดังนั้นเราแยกข้อมูลออกมา ก็หมวกกันน็อกเนี่ยยังยังช่วยทำให้รอดชีวิตอยู่ เพราะเพราะเราพบว่าในกลุ่มที่บาดเจ็บที่ศีรษะเนี่ย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้สวมหมวกกันน็อก แต่มันก็จะมีบางส่วนที่ใช้หมวกกันน็อกแต่ก็ยัง ยังบาดเจ็บที่ศีรษะอยู่ อันนั้นก็เป็นประเด็นในเรื่องของคุณภาพหมวก เรื่องของลักษณะการใช้งานของหมวก เพราะว่าเราก็มีเห็นมีหลายเคสนะคะ คือสวมหมวกกันน็อกแหละ แต่พอตอนเกิดเหตุจริงๆ ไม่ได้ใช้สายรัดคาง หมวกกันน็อกก็กระเด็นออกไป มันก็ไม่ได้ช่วยนะคะ ดังนั้นหมวกกันน็อกยังมีความจำเป็น มีความสำคัญอยู่ค่อนข้างมากที่จะช่วยชีวิต ผู้ประสบอุบัติเหตุนะคะ